ครับ สวัสดีครับ ผมกลับมาพบกับผมเสี่ยเม้งปลาปอริโออีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับช่องที่ทำมาสำหรับคนรักปลาหมอสีโดยเฉพาะนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการแต่งชายน้ำของปลาแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามีคนอยากรู้เรื่องนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาจัดให้แล้วกันนะครับผมว่าการตกแต่งชายน้ำต้องมีอะไรบ้างนะครับแล้วตกแต่งแบบไหนนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมคือกรรไกรนะครับกรรไกรก็จะมีหลายขนาดนะครับผมให้เราเลือกนะครับ อย่างผมจะถนัดตัวเล็กนะครับเพราะว่ามันเข้ามือมากกว่านะครับแต่ถ้าตัวใหญ่หน่อยผมก็จะใช้อันใหญ่นะฮะ แล้วเวลาเลือกซื้อนะครับผมเราต้องเลือกซื้อที่มันเป็นปลายโค้งนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้มันรับกับองศาของปลาเรานะครับอย่างเช่นชายน้ำของปลาเรามันจะมันจะเป็นโค้ง โค้งเว้า รับกับใบหางนะครับ ก็คือกรรไกรเราก็ต้องซื้อแบบโค้งนะครับมันจะเป็นองศามากกว่ากันนะครับผมก็ ถ้าถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับผมหาซื้อได้ตาม ร้านออนไลน์ทั่วไปนะครับผมหรือไม่ก็อุปกรณ์การแพทย์นะครับจะเป็นสแตนเลสก็ดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่าการตกแต่งปลานะครับผมตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับไปไปชมกันเลย นี่นะครับอย่างตัวนี้ ชายน้ำบนล่างเห็นไหมครับมันจะเป็นสองเส้นคือเส้นมันแตก ผมก็จะแต่งโดยการอาจจะไม่แต่งมนนะครับตัวนี้เพราะว่าเครื่องมันก็ใช้ได้อยู่ อาจจะตัดขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ แต่บางบางคนเขาก็ชอบแต่งให้มันมนๆนะครับก็คือโค้งมนๆแต่ของผมจะตัดตรงแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันคงคอนเซปต์เดิมของชายน้ำมันนะครับ นี่นะครับ พอตัดไปแล้วผมก็จะตัดตามโครงเดิมเขานะครับก็คือจะไม่ยุ่งกับโซนนี้นะครับ ก็จะเอาแค่ปลายที่มันโค้งงอหรือมันแตกออกนะครับเพื่อให้มันงอกขึ้นมาใหม่ อันนี้คือแบบตัดตรงนะครับ เดี๋ยวผมแถมให้อีกสักตัวแล้วกันว่าตัดมนเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับสังเกตดูที่ปลายข้างบนนะครับเขาจะหักงอนะครับ ถ้าแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองแต่งแบบมนนะฮะ เนี่ยชายน้ำมันยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแต่งแบบมนอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อให้มันรับกับตัวปลา มา นี่นะฮะคือแต่งแบบมนนะครับผม เห็นไหมครับจากที่มันหักงอนะครับ คือเราก็แต่งโค้ง เพื่อให้โครงเขามันออกมาเวลามันยาวออกไปนะฮะ บนล่างผมจะแต่งมนเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าทรงสวยมากนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหยดน้ำเลยนะฮะแล้วหัวระเบิดด้วย นี่ฮะ วิธีแต่งแบบมนนะครับ อย่างตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือโดนตัวเมียกัดตอนเข้าคู่นะฮะกัดชายน้ำนะครับ อย่างหางนี้เดี๋ยวก็ขึ้นมาเต็มนะครับผมเลยไม่ได้สนใจนะฮะเนี่ยผมก็จะแต่งแบบมนนะครับเพราะว่ามันโดนกัด แบบหลายจุดนะครับตรงชายน้ำ ผมก็ตัดปัญหาไปเลยคือการแต่งแบบมนนะครับ เพื่อให้เขางอกขึ้นมาใหม่นะครับผมมันก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมาแต่ผมจะอิงอิงของเดิมไว้นะครับของเดิมที่มันอยู่ข้อหางนะครับก็คือถ้าเลือกได้นะครับผมเลือกที่จะไม่ไปสัมผัสมันนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าตัดไปแล้วขึ้นมาใหม่มันจะสวยไหมนะครับก็เลยเลือกคอนเซปต์แบบเดิมนะก็คือ ปล่อยของเดิมไว้นะฮะตัดเฉพาะตรงปลายนะครับเพื่อให้ปลายเขาขึ้นมานะครับปลายมันจะขึ้นไวกว่านะครับ ครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับผมสำหรับการตกแต่งชายน้ำของปลานะครับก็จะมีแบบแต่งแบบยิงตรงนะครับแล้วก็ตามโครงเดิมแล้วก็แต่งแบบมนนะครับเขาเรียกว่ามนนะครับเพราะว่าอย่างสมมติตัวไหนผมที่มันแบบ ตรงปลายเขามันหักบิดหรือซ้ายขวาอย่างเงี้ยผมก็จะตัดเป็นมนๆนะเพื่อให้เขาเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ถ้ายังเกิดขึ้นมาแล้วยังยังไม่ถูกใจเราเราก็จะแต่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมหวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยใน อี พี นี้นะครับผมแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปก็ฝากกดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับ